รถใช้มือเดียวอีกมือจับประตูไว้นะครับ ประตูก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะปิดไม่อยากจะอยู่นะครับ นี่นะครับ จะมีรูระบายอากาศนะครับอ่าสำหรับนี้นะครับ เป็นเป็นเบาะกำมะหยี่ขนหนูอย่างดีนะครับอ่าสำหรับรถไม่เคยชนนะครับ ตกเหวที่เขาใหญ่ครั้งเดียวนะครับ รถขับน้อยมากครับ ขับน้อยมากเข็นเป็น
นักเรียนหาย ไม่รู้นักเรียนไปไหน
นักเรียนอยู่ไหนครับนักเรียนอยู่ไหนครับ
ไม่รู้นักเรียนอยู่ไหนไม่รู้
ลองเรียกครับลองเรียก
เซ็งจังไปเที่ยวดีวะ ไปไหนอะ ลูกอีไปเที่ยวรอบโลก ไปบาย หัวเช้าอยู่ดูไบ หัวเที่ยงอยู่ปักกิ่ง หัวเย็นอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ซื้อเคฟแผ่นครับ
ไส้อะไรล่ะ
เอาหมูหยองพริกเผาครับ แต่ว่าพี่ขอไส้เยอะๆนะครับ
อะไรมาขอไส้เยอะๆได้ยังไงเป็นผู้ชายคิดว่าหนูใจง่ายมากเลยไง